นุ่นต๊อดร่วมบุญทอดกฐินออร่าแห่งบุญจับตา นุ่นวรนุชและต๊อดปิติคู่รักสายบุญได้ร่วมกันทำบุญทอดกฐินประจำปีณวัดพระธาตุหมื่นหิน อำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นภาพที่สร้างความประทับใจให้กับแฟนคลับโดยเฉพาะการได้กราบนมัสการหลวงปู่ศิลาสร้างความอิ่มเอมใจและร่วมอนุโมทนาบุญกับทั้งคู่ บุญใหญ่ยอดกฐินสูงลิ่ว นุ่นวรนุชเผยว่าบุญมหากฐินประจำปี 2567 ที่วัดพระธาตุหมื่นหินมีการรวมเงินกฐินยอดเศรษฐีถวาย 26,460,000 20.50 บาทรวมกับยอดกฐินของวัดในปีนี้ทำให้ยอดกฐินวัดพระธาตุหมื่นหิน 2567 สูงถึง 89,761,367.05 บาทซึ่งนับว่าเป็นยอดกฐินที่สูงมากแสดงให้เห็นถึงความศรัทธาของสาธุชนที่มีต่อหลวงปู่ศิลา มุมมองของชาวเน็ต หลายคนตั้งข้อสังเกตว่าการร่วมบุญทอดกฐินของนุ่นต๊อดในครั้งนี้ดูเหมือนจะเป็นการสร้างภาพเพื่อโปรโมตตัวเองเนื่องจากทั้งคู่มีการโพสต์ภาพและคลิปผ่านโซเชียลมีเดียอย่างต่อเนื่อง นอกจากนี้ยังมีการเชิญชวนให้แฟนคลับร่วมทำบุญด้วย มุมมองของชาวเน็ตบางคนมองว่าการทำบุญเป็นเรื่องส่วนบุคคลไม่ควรนำมาโชว์หรือสร้างภาพแต่บางคนก็มองว่าการที่ทั้งคู่ทำบุญอย่างเปิดเผยอาจจะช่วยกระตุ้นให้คนอื่นๆหันมาทำบุญมากขึ้น สรุป การร่วมบุญทอดกฐินของนุ่นต๊อดสะท้อนให้เห็นถึงความศรัทธาของทั้งคู่ที่มีต่อพระพุทธศาสนาและยังเป็นการกระตุ้นให้แฟนคลับหันมาทำบุญมากขึ้น อย่างไรก็ตามการทำบุญควรเป็นเรื่องส่วนบุคคลไม่ควรนำมาโชว์หรือสร้างภาพ